พี่ปูไม่มีเคล็ดลับอะไรนะพี่ปูแค่ทำคลิปมาทักทายเพราะรู้สึกตัวเองหายไปนานเกินไปละใจร้อนแนะนำวัตถุดิบก่อนเลยก็แล้วกันนะคะหายไปนานไม่รู้ว่าคิดถึงกันบ้างไหมนะคะเอาเป็นว่าทึกทักว่าคิดถึงกันแล้วกันนะคะพี่ปูก็จะมีคลิปหย่อนมาให้ดูบ้างนะคะอาจจะเจอพี่ปูจริงๆผมงอกขาวทั้งหัวก็ได้นะคะที่หายไปเนี่ยนะคะภารกิจมันเยอะจริงๆนะคะพี่ปูมีปลากดคังนะคะท่านผู้ชมคิดดูสิคะว่า ชิ้นเขาใหญ่ขนาดนี้ตัวเขาจะขนาดไหนนะคะพี่ปูก็ใส่พริกแกงนะคะ ลงไปผัดให้หอมเลย แปลกใจอะสิว่าทำไมพริกแกงของพี่ปูถึงเป็นน้ำมาเลยนะคะก็ตอนพี่ปูเก็บรักษานะคะพี่ปูก็ใส่น้ำปั่นให้ละเอียดขึ้นนะคะแม่พี่ปูชอบพริกแกงแบบละเอียดละเอียดนะคะไปดูคลิปการทำพริกแกงของพี่ปูได้นะคะคลิปนั้นก็มีคนดูยอดก็พอกระชุ่มกระชวยนะคะพริกแกงเผ็ดนะคะสูตรแม่พี่ปูนะคะพี่ปูก็ทำติดบ้านไว้แบบนี้นะคะเราจะผัดให้หอมก่อนเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปแบบไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าน้ำต้องเยอะไว้ก่อนปลาต้องสุกนะคะน้ำต้องเดือดนะคะปลาจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ ใส่น้ำปลาไปนะคะปรุงรสนะคะ2ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ น้ำตาลทรายช้อนนี้เป็นช้อนที่3นะคะ เดาๆเอาค่ะรสชาตินะคะ ไม่ถูกใจก็ชิมเดี๋ยวก็เติมเอา สรุปแล้วกระทะนี้นะคะพี่ปูใส่น้ำปลาไป3ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทราย4ช้อนโต๊ะนะคะ อาหารน่ะมันต้องมีสตอรี่ใช่ไหมคะปกติพี่ปูเกิดมาไม่เคยกินเมนูนี้หรอกนะคะพี่ปูก็ได้ชิมตอนแต่งงานแล้วนี่แหละนะคะเพราะว่าบ้านคุณสามีเขาทานค่ะ นะคะ ถ้าอยากเร่งนะคะก็ หาอะไรมาปิดนะคะจะได้สุกไวๆนะคะแต่ถ้าไม่รีบไม่เร่งอะไรก็ กดให้ท่วมๆเดี๋ยวกลับเนื้อปลาเอานะคะแต่อย่าคนรุนแรงนะคะเป็นคลิปง่ายๆนะคะการผัดปลานะคะเนื้อปลาปลาหวานเนี่ยนะคะเรียกปลาหวานก็ได้นะผัดพริกแบบว่าใส่หวานๆนะคะพี่ปูจะไม่ได้ไปทอดก่อนนะบ้านพี่ปูชอบกินแบบนี้นะคะ ทีนี้การ ผัดพริกปลาแบบนี้นะคะ ต้องมีรสชาติหวานพี่ปูเลยใส่น้ำเยอะไปก่อนนะคะเพื่อให้เนื้อปลาเนี่ยสุกนะคะแต่ถ้าจะอร่อยเขาบอกว่ามันต้องคลุกคลิกค่ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะรสชาติก็จะเจ้มจนค่ะเห็นไหมคะว่ามันของปลาจะออกมานะคะสีก็สวยนะคะพริกชี้ฟ้าไม่มีก็พริกแดงจินดาซอยบางๆเลยค่ะมันจะไปยากอะไรล่ะคะพี่ปูไม่โรยใบมะกรูดฝอยนะคะพี่ปูใช้ฉีกเอานะคะ ใครจะชอบหั่นฝอยก็ได้นะคะ แล้วพี่ปูก็ไม่ใส่กะเพราอะไรทั้งสิ้นนะคะบ้านพี่ปูทานแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูปิดคลิปง่ายๆเลยว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ